สนับสนุนโดย โอเลเมนโซลูชั่น
กลับมาในช่วงนี้ค่ะช่วงที่สามเราแล้วนั่นเองค่ะพี่เพชรจ้า
อินเตอร์นิว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ
เมื่อยแขนที่แปลงไง
อินเตอร์นิวส์ของเราค่ะวันนี้นะคะกุ๊กไก่มีเรื่องราวของเรื่องนี้ค่ะแต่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 
อ๋อใช่
อะไร จะได้อะไร
เรื่อง บริการดหน้าเหลี่ยมใช่ไหม
เจมส์บอนด์
เฮ้ย
เจมส์บอนด์พี่
ถูกต้องครับเรื่องนี้สาวสวยเอ็กซ์
โอ้เรื่องเรื่องนี้แน่นอนเลยจริงๆเขา
เอ็กซ์ สาวสวย เอ็กซ์ เอ็กซ์ นมเล็ดๆทุกคนเลย
เขาจะให้กุ๊กไก่เขาติดต่อกุ๊กไก่ไปพี่ด้วยไม่ว่างคือเขารวบรวมสาวสวยไว้ไงถูกปะล่ะ
เหรอ ฮะ โดนหลอกแล้วแหละโดนหลอกแล้วแหละ
อะไรไม่หลอกจริงๆเขาเนี่ยเขาจะเชิญกุ๊กไก่ไป
ระวังโดนจับไปตัดขาไปขอทาน
แรงอ่ะ
ปล่อยไปนั่งที่ฮอลลีวูด
เจมส์บอนด์เจมส์บอนด์มีภาคใหม่แล้วพี่
ถูกต้องครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับตอนแรกเนี่ยก็เขาไม่ได้สร้างนะระงับกันไปก่อนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังมีชื่ออย่างไม่เป็นทางการครับสำหรับภาคล่าสุดว่า
อืม
Bond ยี่สิบสามครับกำลังอยู่ในการเตรียมงานนะครับแล้วก็คัดเลือกนักแสดงมีการ casting ล่าสุดครับสาวบอนด์คนใหม่ก็คือนาโอมินาโอมินาโอมิแฮร์ริสนะครับคนนี้เนี่ยคือคนที่สวมบทบาทแม่หมอเทียดามาหรือว่าคาลิปโซเทพธิดาแห่งท้องทะเลเนี่ยในภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ อืม
Pirates of the Caribbean
ภาคสองและภาคสามใช่ไหม
นะ แล้วสามเนี่ยจำได้แน่
เออซึ่งเขาก็จะมาเป็นนะคะเป็นสาวบอนด์คนใหม่ค่ะของ Daniel Craig นั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งก็รับไม้ต่อค่ะจากโอลกาคูริเรนโกนะคะแห่ง Quantum of Solace เมื่อสามปีที่แล้วนั่นเองค่ะ
ใช่จากก่อนหน้านี้นะครับบอนด์ ยี่สิบสามเนี่ยมีปัญหาไม่สามารถที่จะเปิดกล้องกันได้ตามที่เคยรายงานไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนื่องจากเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินของบริษัท
อืม
เอ็ม จี เอ็ม นะครับตอนนี้กลับมาเดินเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อต้นปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับโดยผู้กำกับนะครับดีกรีออสการ์อย่างแซมเมนเดสเนี่ยก็รับหน้าที่ครับกุมบังเหียงกุมบังเหียง
อืม
ทำหนังเรื่องนี้นะครับอ่าแล้วก็มีข่าวนะครับว่าฮาเวียร์บาเดมเนี่ยจะมาเป็นตัวร้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
จ้า อ่าเรื่องนี้ก็บอกว่าเป็นการจะเฉลิมฉลองนะคะครบรอบวาระนะคะห้าสิบปีค่ะจะเข้าฉายในปี สองพันสิบสอง ค่ะ
เออ
เริ่มต้นของเจมส์บอนด์เนี่ยเขาบอกว่ามีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะคะ
ยังไม่เกิดเลยยังไม่เกิด
ตอนที่ด็อกเตอร์โนเป็นภาคแรกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เราติดตามแล้วกันนะคะสำหรับบอนด์ ยี่สิบสาม นั่นเองเนาะ
ใช่ครับ
ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
เอามาต่อยข่าวเลยกุ๊กไก่
ได้เลย
ทำอะไรทำอะไรอยู่
ก็เผื่อจะเป็นสาวบงสาวบอนกับเขาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
มาแอนจักรแล้ดำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
เออ <laughs> นิสัยไม่ดีมาต่อที่หนึ่งสาวน้อยคนนี้ค่ะพี่
ลูกใคร
ลูกของทอมครูซกับเคที่โฮมส์นั่นเองนะคะน้องซูริครูซนั่นเองค่ะ
อืม
สาวคนนี้นะคะเรียกได้ว่าคือหลายๆคนเนี่ยจับตามองมากๆเลย เพราะว่าเป็นลูกคนดังไง
ลูกของซุปตาของฮอลลีวูด
ใช่แล้วนั่นเองนะจ๊ะ
นะครับแม้ว่าน้องคนนี้จะมีอายุเพียงแค่ห้าขวบนะครับแต่ว่าซูริเนี่ยเริ่มที่จะใส่รองเท้าส้นสูงตั้งแต่สองปีที่แล้วคือใหญ่เนี่ยสามขวบก็ใส่ส้นสูงแล้ว
ค่ะ สามขวบ โอ้โห
อ่าโดยสวมใส่นะครับก็รองเท้าเขาเนี่ยก็จิ๊บจิ๊บคู่หนึ่งก็ สี่จุดห้า ล้านบาท
อุ้ยแรงอ่ะ
แล้วรองเท้าที่สวมใส่เนี่ยก็เป็นแบบแบรนด์เนมทั้งนั้นอ่า
แบรนด์เนมแบบเก๋ๆ
โอ้โหใช่มาร์คเจคอบอะไรอย่างนี้
อิทธิพลทั้งทุกอย่างเลยนะได้มาจากคุณแม่เคที่โฮมส์นั่นเองนะคะ พอเวลาแบบดีไซเนอร์เนี่ย มาตัดรองเท้าให้กับคุณแม่ก็จะให้ตัดแบบแบบพิเศษให้กับซูริด้วย
ใช่แหล่งข่าวบอกนะครับว่าหนูน้อยซูรินะครับเป็นแฟนตัวยงของมาร์คเจคอบนะครับหากรองเท้าของเธอส้นไม่สูงพอคุณแม่จะส่งกลับไปให้ดีไซเนอร์ทำให้ซูริใหม่
อืม อืม โอ้
อ่าแล้วหนูน้อยคนนี้ยังมีรสนิยมส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นด้วยนะ
ตายแล้ว
ออกมาทำไม่ดีขัดใจไม่ได้นะต้องทำมาใหม่
ห้าขวบเนี่ยนะ
เอ่อคอลเลกชัน
ห้าขวบ
คอลเลกชันรองเท้าเขารวมๆกันสี่ล้านห้านะอย่างที่บอกไปไม่ใช่คู่เดียวนะรวมๆกัน
ตายแล้วแรงจังเลยอ่ะคือ
รวยอ่ะรวย
คือเราก็เข้าใจแหละเขาบอกนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่คนดังด้วยนะอย่างแบบคุณทอมครูซและคุณเคที่โฮมส์เนี่ยก็ไม่แบบว่าไม่ติงอะไรลูกสาวเพราะรู้สึกว่าลูกสาวเนี่ยมี sense ทางด้านแฟชั่นแล้วก็พร้อมที่จะแบบสนับสนุนอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อ่า ถูกต้องแต่ว่าจริงๆแล้วสนับสนุนในเรื่องของแฟชั่นก็โอเคเพราะล่าสุดครับเดือนที่แล้วหนูน้อยซูริเนี่ยมีรายชื่อนะครับติดโผอยู่ลำดับที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ของ magazine Glamour ที่เป็นที่ดังของต่างประเทศนะ
จ้ะ
อันนี้เป็น style icon ของผู้อ่านนะครับใน
เออ
ขึ้นทำเนียบเทียบเท่ากับกาก้าเลดี้กาก้า
โอ
แล้วก็ซาร่าเจสสิก้าปาร์เกอร์ด้วยนะเว้ย
้ โอ้ยแรงๆอ่ะซาร่าเจสสิก้าปาร์เกอร์นี่คือแบบขึ้นท่านเลยนะว่าเป็นสาวที่แบบเรื่องราวของแฟชั่นนี่มาที่หนึ่งเลยนะพี่แต่ซูริห้าขวบเท่านั้นน่ะ
ต้องใช่แล้ว แต่รวยพ่อมันรวยไง
อันนี้คืออินเตอร์นิวที่นำมาฝากกันนั่นเองนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยเรื่องราวนะคะสำหรับในบ้านเรานะคะกับการเลือกตั้งก็ยังคงเป็นแบบว่าคือ
ประเด็นประเด็น
ประเด็นอยู่ใช่ไปที่ไหนเนี่ยเราก็จะเจอแต่ละคนหาเสียงแต่ละแบบนโยบายของเขากันไปก็
น่าสนใจ โปรดเลือกผม
เออ
ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
เออก็ลองดูละกันนะคะว่า
สวัสดีครับ
ชอบใครแบบไหนนโยบายของใครเชื่อใจใคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันที่สามกรกฎาคมนี้นะคะก็ไปเข้าคูหาเลือกตั้งละกันนะคะอย่าลืมละกันไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองละกันหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล
อืม ขอ้บคุณด้วยนะครับสำหรับวุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้โอเลเมนโซลูชันแล้วก็เรือแกนเพร์ลครับ
ว ใช่แล้วค่ะแล้วก็รวมถึงเสื้อผ้าสวยๆนะคะเจสซี่โบรี่แพลตินัมชั้นสี่ซอยสิบสองค่ะแล้วก็แอสซีซั่นนะคะ by Audi ค่ะซอยหนึ่งแพลตินัมนะคะ
ครับ
ชั้นหนึ่งซอยหกค่ะเลกาโตฟอร์เต้แพลตินัมชั้นหนึ่งซอยเจ็ดนั่นเองนะคะ
แล้วก็อาริกาตี้ด้วยนะครับ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมมาได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท daradaily ดอท คอม นั่นเองค่ะ
อืมวันนี้หมดเวลาของกุ๊กไก่แล้วก็พี่เพชรจ้าแล้วนะครับ
ข่าวนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ โอเลเมนโซลูชั่น